แม่ ฉันเห็นเมนนี้แล้ว ไม่ใช่เมนสิ โพสต์ เห็นโพสต์นี้แล้วฉันแบบอยู่นิ่งไม่ได้ คือเป็นโพสต์ที่ แบบสมองหมาปัญญาควายมากอะ คือแบบ ก่อนที่มึงจะอวยนะ มึงใช้สมองที่มีอันน้อยนิดน่ะ คิดหน่อย นะ คิดก่อน เพราะว่าสิ่งที่มึงอวยเนี่ย คือมันไม่ผ่านการกลั่นกรองนะ คือเหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบ เออ ใดๆก็คือ กูจะบอกว่า บิ๊กเนี่ย ไม่มีความสามารถตรงไหนหรอ บิ๊กเนี่ย เขายืนแบบสง่างาม ไม่ได้แบบไหนหรอ ทุกวันนี้บิ๊กยืนแบบสง่างามมาก เออ กูจะบอกมึงให้ ทุกวันเนี้ย บิ๊กเขามีงานแบบรัวมากเดือนหนึ่ง เขาเป็นเด็กที่อายุ ยี่สิบห้า ปี เขามีปัญญาสร้างอาณาจักรของเขาอะ เป็นหลักร้อยล้านได้ กูถามว่าคนคนนี้ไม่เก่งยืนไม่สง่างามตรงไหนคะ ขนาดเสียตาปัญญา ยังชมว่าเก่ง ผู้ใหญ่หลายๆคนยังชมว่าเก่ง ในแวดวงหมอลำ ชมว่าบิ๊กคือคนเก่ง กูถามว่าคนอย่างบิ๊กไม่เก่งและไม่มีจุดยืนตรงไหน กูถามก่อน เออ แล้วอีกคนที่มึงชมน่ะ กูถามก่อน ถ้าไม่ได้บิ๊ก กูว่าโควิดน่ะมันเจ๊งไปแล้วจ้ะ ที่มีเป็นหลักร้อยล้านทุกวันนี้เพราะใครคะ เพราะบิ๊กค่ะ จำใส่สมองมึงไว้ด้วย ถ้าไม่มีบิ๊ก มึงมาไม่ถึงร้อยล้านค่ะ มึงเต้นเด้าเป็นสิบปีหนี้ธกสมึงยังไม่หมดเลยจ้ะ เนาะ คือจะอวยอ่ะ มึงเอาความจริงออกมาอวยหน่อย คือถ้าไม่มีบิ๊กอ่ะ มึงมาไม่ไกลถึงขนาดนี้หรอก ขนาดเนี้ยเลิกกันปีกว่าเข้าปีที่สองน่ะ ไหนผลงานกลุ่มปิด ผลงานกลุ่มปิดทุกวันนี้แทบจะไม่มีเลย ก็ไหนเคยทำกลุ่มปิดได้โกยเงินเป็นโอ้โหร้อยล้านไง ทำไมผัวเลิกแล้วไม่มีปัญญาทำกลุ่มปิดอ่ะ ทำก็ทำแบบอะไรก็ไม่รู้ ไหนความคิดสร้างสรรค์อยู่ไหน กูถามก่อน โอ้แล้วมาบอกว่าแบบบิ๊กเป็นคนไม่มีความสามารถ คนไม่มีความสามารถที่ไหนสร้างเงินได้เป็นหลักร้อยล้านกูถามก่อน ก่อนที่มึงจะวิจารณ์มึงใช้สมองด้วย อย่าใช้ส้นตีน นะ แหม จะอวยก็อวยให้มันโอ้ย คนทั่วประเทศเขาดูน่ะเขาไม่ได้โง่ แค่ร้องเพลงเก่งอะ อย่างอื่นก็ไม่ได้เก่งนะ บริหารก็ไม่เป็นความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มี โอ้ ยืนอย่างสง่าบิ๊กกูสง่ากว่าร้อยเท่าค่ะกูบอกเลย นะ สง่าแบบความสามารถนี่โดดเด่นมาก โดดเด่นกว่าอีตัวแม่นั่นอีก อย่าให้กูไล่ยาว ทำอย่างกับเขาไม่มีความสามารถทำอย่างกับเขาเป็นคนแบบ ไร้ประสิทธิภาพ ความสามารถเขานี่ประจักษ์มากมึงดูได้จากคิวงานค่ะมึงดูได้จากคิวงาน ทุกวันนี้แข่งกันนั่น กูถามว่าอีแพรวพราวนะทุกวันนี้งานมันมีกี่กี่คิว เฮ้อ เดือนนี้แม่งมีงานให้ลูกน้องสามคิวแล้วก็ไปเตะบอล สรุปมึงเป็นหมอลำหรือมึงจะไปเตะบอลหาแดกคะ กูถามก่อน โอ้ แหมจะอวยใครก็นะ ก่อนที่จะด้อยค่าเขาอะ มึงมองดูโปรไฟล์เขาก่อนค่ะว่าเขาเจริญรุ่งเรืองไปถึงไหนแล้ว เนาะ เขาเจริญไปฮอดใสแล้ว ซุ่มจะขวางกับอีหยังบูอืออาญาอุยูอยู่ เฮ้ย จะแมน สภาพ